ครับวันนี้สระบุรีมาเยือนน็อตนะครับวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ภูมิใจในทีมของตัวเองมากๆครับ
ครับกองเชียร์สระบุรี กองเชียร์สระบุรี
ผมไปมั่วครับผมไปมั่ว เชียร์ไปทั่ว
กองเชียร์สระบุรีเขาแล้วฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บ้านเขาอยู่หนองแคนะ บ้านอยู่หนองแคหรือเปล่า แซวกันเล่น
เอาใหม่ไม่เป็นไร
เจอกันหน้าในบ้านครับมีโอกาสอยู่
ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะฮะทั้งคู่ก็เสมอกันไป0-0นะฮะเก็บไปทีมละ1แต้ม อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศหลังเกมการแข่งขัน ผมเอากระเป๋าผมด้วยนู่น <laughs> ขี้เกียจถือมาแล้วก็ เดี๋ยวนะวันนี้ ที่สนามมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะฮะเดินทางจากสระบุรีมาก็ไม่ไกลนะฮะ ก็ โค้ช How about this game?
This game is a very good game. Very good game for us.
Very good game ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากYou are where you come from?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Oh, Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire, yes.
Yes, see you, see you. Thank you.
Thank you.
ครับ ผมก็ ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศหลังเกมการแข่งขัน ดังนี้นะฮะ นี่ก็เป็นแฟนๆกองเชียร์นะของนักเตะต่างชาติของคนนี้นะคนนี้มาจากไอวอรี่โคสต์ โคตดิวัว เอาละครับ ก็จบเกมการแข่งขันไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีกใน นัดหน้าอีกต่อไปนะว่า จะไปที่สนามไหนคู่ไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขออนุญาต ไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ไทยลีกก็มีแข่งขันนะครับที่สนามริโอสเตเดียมตรงนั้นนะฮะ ที่เห็นเสาไฟตรงนั้นนะ ออกไปจากนี้นะฮะออกไปจาก สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัย นอร์ทกรุงเทพนะฮะ ออกไปก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปประมาณสัก100 เมตรก็เป็นวัดเขียนเขตนะเลยวัดเขียนเขตไปอีกประมาณสัก 200 เมตรก็เป็นทางเข้าสนามลีโอสเตเดียมก็หมายถึงว่าออกไปปากทางเนี่ยเลี้ยวไปไม่ถึง500 เมตรก็ถึงทางเข้าลีโอสเตเดียมแล้วนะฮะ แต่ถ้านับจากตรงนี้ออกไปก็ราวๆสักกิโลนึง ไม่ไกลนะ ไว้พบกันใหม่ โอกาสหน้าครั้งอีกต่อไปนะฮะผมขออนุญาตก่อนวันนี้ก็นี่นะฮะบรรยากาศหลังเกมการแข่งขันนะครับวันนี้วันเสาร์ที่2 เมษายน 2565 เริ่มการแข่งขันกันเวลา 15:30 น.ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสัก นี่นะฮะ 17:28 น.นะฮะ 5 โมง กว่าแล้วนะครับนี่นะฮะโอ้โหลมเย็นดี อากาศดีมาก ไม่ฝน ไม่ร้อน แต่มีลม <laughs> ลมแรงมาก เย็นสบาย อากาศเย็นสบายเหมือนกับ ประมาณสัก 25 องศาอ่ะเดี๋ยวผมจะคืนเสื้อแล้ว ครับนี่เดี๋ยวคืนเสื้อหน่อยครับ